ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมทางด้านของพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมด้วยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เสนาธิการทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชาจากกองทัพบกนะครับได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยทหาร ของขอไปครับได้มีการลงพื้นที่นะครับในการเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ สามสิบสาม แล้วก็รับฟังการบรรยายนะครับสรุปติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานในพื้นที่ ตลอดจนรับฟังปัญหาข้อขัดข้องและก็ข้อเสนอแนะและก็มอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่กำลังพลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยมีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสาม หน่วยงานราชการนะครับหัวหน้าส่วนตำรวจผู้บังคับกองร้อยและก็กำลังพลให้การต้อนรับครับ
นอกจากนี้พันเอกอนุชา โนนคู่เขตโขง รองเลขาธิการกองอำนวยการ
จากนั้นนะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้เข้าให้กำลังใจกำลังพลนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กรณีคนร้ายนะครับลอบวางระเบิดใกล้กับสามแยกทางเข้าบ้านสกูปาใกล้กับโรงเรียนศรีสวรรค์ในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าบ้านไอตืองอตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นเหตุให้จ่าสิบเอกเจริญเพชรพิมลนายสิบส่งกำลังกองบังคับการกองร้อยกองร้อยทหารพรานที่
ขอ
สี่สิบเก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะเยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบความรุนแรงในที่ผ่านมานะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังคงรักษาตัวนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งก็ประกอบไปด้วยอาสาสมัครทหารพรานมะรอนิงเกะซิพลนำสารกองบังคับการกองร้อยกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็สมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอนะครับแล้วก็มีทางด้านของอาสุวรรณเปาะ จิสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนประจำชุดคุ้มครองตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสและก็จ่าสิบเอจ่าสิบตำรวจวรวิทย์ณรัตนะเจ้าหน้าที่ควบคุมและต่อต้านวัตถุระเบิดและก็สิบโทอดิศัยสุขสิริพัฒน์รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่สี่ศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ครับ